พิธีนะครับปลูกเลี้ยงกูปูตานะครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็สิเป็นขั้นตอนของคณะนางรำนะครับ คณะนางรำที่จะรำถวายนะครับปูตานะครับปูตาแม่ยายนะครับที่ประดิษฐานอยู่ณที่นี้นะครับริมหนองคันหมู่3ของเรานะครับ เมื่อนี้นะครับท่านสถานนนทิงหลังจากเพิ่นได้ รับหน้าที่ตำแหน่ง แล้วเพิ่นกะ มาเลี้ยงกูปูตาตามคำมั่นสัญญาพี่น้องเนาะเอาก็ขอให้ท่านผู้นำท่านสถานนนทิงและท่านทีมงานผู้ช่วยทุกท่านทุกคนและญาติพี่น้อง ทุกท่านทุกคนเฮาเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานต่อไป พัฒนาชุมชนให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปโดยเช่นกันนะครับเอาขั้นตอนต่อไปก็ขอเชิญนะครับ รับชม คณะนางรำ ทุกชุมชนของอำเภอสมเด็จวันนี้นะครับ คณะกรรมการคณะ เจ้าภาพได้เรียนเชิญมารำถวายปูตาเฮานี่ขอกราบเรียนเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับตอนนี้นะครับ
เท วา แห่งศรัทธา บูชาวันทาเจ้า ลำถวยเจ้าให้เป็นมงคลมนต์เกลียงไกล แห่งสัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนใดประทานให้ได้พลังพวง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า สิริเนาด้วยนาดอ่อนถวย ทรงสลวยสวยดังเดือนเด่นใครต้องเห็นเป็นมนต์นาดนางใน แดนสวรรค์สันป่าสุลาลัยที่พบแดนใดลำถวยไทยว่าบูชา ลำบวงสรวงปวงข้าลำฟ้อนยกยอก่อนบวรเข้าเท วา สเด็จไทยสดับลำบูชา ยอวันทาลำบูชาบวงสรวง น้อมสักการะบูชาแดนสวงข้าทั้งปวงเทิดไทยบูชา สิริสีสีสี ชัยมงคล ฤทธิดลสำเร็จมนตรา พรอันใดทวยไทยบูชา พระเบื้องหน้าจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใดปวงข้าบูชา ถวายวันทา ลำบูชาขึ้นบวงสรวง